ถ้าฉันได้เป็นสุดยอดนักสู้แล้วก็มันคงจะเป็นอะไรที่ สู้กอย ในโลกแห่งนี้มีสุดยอดนักสู้อยู่สองสังเวียน นั่นก็คือ Street Fighter และ Tekken ถ้าเกิดนักสู้ทั้งสองสังเวียนนั้นได้มาพบกัน ศึกแห่งการแย่งชิงความเป็นสุดยอดนักสู้จึงได้อุบัติขึ้น โอ้ยคันตีนจังวุ้ย โอ้ยเพียงชั่วหน่อย โดยเจ้าพวกนี้ ยืนจ้องจ้อง
กูดูพอยังกูดูพอยัง เออ แกคือริวใช่ไหม
เออคืออยู่หัวโดนี่ไง
แกรู้ไหมฉันลงสาตามหาสุดยอดนักสู้อย่างแกมาตั้งนานละ
เอ้าจะตามหาทำไมกูก็อยู่เนี่ย
แม่งกวนตีนกูละ เอ๊ะมาดูมากินเร็ว
เจอ
ทำไมเกรงใจว่าเป็นมึงกูปารองเท้าใส่ไปนานแล้วเนี่ย
เอ้าให้ได้จริงก็ปามาดิไอ้ป๊อตเอ้ย
ด่ากูด้วย
อยู่ในงานห้ามถุย
เอ๊ะ กูเกินก็ได้ คือกูไม่ไหวแล้วไงมาเอาไฟกูไหมเอาไหม
งั้นกูเปิดก่อนละ
โอ้ยพาเช็ดตีน
เปิดก่อนได้เปรียบโว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเฮ้ยกูไหว้แล้วโอ้โหไหว้ไปยังตบ
คือนี่เอาไปเจาะ ต่อยที ปั๊บปัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกไม่พอแค่นี้ไม่พออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยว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 แหกดัง
ต่อย ปัดต่อยโอ้ไม่ต่อยนะใช่ไหม ไปเลย ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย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 มึงก็เข่ายังเลยโอ้ เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุบชุบอะไรกันโอ้
ขอขึ้นมาดิเฮ้ยนี่จับหักคอ
ยเต็มหน้ากูเลยโอ้โหโอ้ยตีนกูอีกโอ้
นี่จอยางต่อด้วยสุดยอดกระบวนท่าไม่ตายจะอยู่เลยมึงนี่ไง
ย อะไรเนี่ยฮะ ตีนกู โอ้โหแม่งหัวโขก
นี่ไง โอ้ยปัญญาอ่อนเดี๋ยวจิ้มแดกแม่ง
หัวโขกตีหัวไม่เอาไปกิน ไอ้ประกาศโอ้โหโขกตีนกูต้องเจอท่าหมูกูเลย
อะไร เอา
ทำไมรู้สึกเหมือนไม่โดนเลยวะเนี่ย
สนุกเลย เนี่ยมึงเหนื่อยยังมึงเหนื่อยกี่ลำเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ยอะ โอ้โหมันตีตูดมันตีตูดนี่ออกไปโอ้โห
โอ้โห ไข่กู
เหนื่อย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  ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไปสงสัยคงต้องงานเป็นเด็กของฉันซะแล้วพุทธเจ้า ยา
เลิกตบปาก เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเย็นหัวตั้งหลักก่อน
โยแค่
กูนึกชื่อไม่ออกเอาไปก่อน ปิ้ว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  ไปแล้วมันไปแล้วพุทธพุทธ
มันเล่นอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับผมใช่ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะท่านจะติดตามดูคลิปใหม่ๆของพวกเราได้นะครับผม งั้นก็ฝากด้วยนะครับ
ม้วน
อะไรวะเนี่ยฮะ โอ้ยกูละเสียงของมึงจริงเลยไปละ